สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้หนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Devil เป็นหนังของปี 2010 เรื่องย่อคร่าวๆ จะเล่าถึงคน 5 คนที่ต้องไปติดอยู่ในลิฟต์เดียวกัน แต่แล้วพวกเขาก็เริ่มถูกฆ่าไปทีละคน โดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำและทำไปเพื่ออะไร พวกเขาจะรอดได้ไหม หรือใครเป็นฆาตกร ถ้าอยากรู้แล้วก็รับฟังได้เลยครับ คำเตือนเนื้อหาหลังจากนี้คือการสปอย ถ้าใครไม่ต้องการถูกสปอยรบกวนปิดคลิปนี้และไปหาหนังมาดูซะ เริ่มเรื่องมาที่นักสืบโบเดน ผมขอเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนของเขา เพื่อนเขาได้สอนเขาเกี่ยวกับการให้อภัย แต่พระเอกก็ดูเหมือนว่าจะยังให้อภัยกับคนที่ฆ่าลูกเมียเขาไม่ได้ ตัดฉากมา พระเอกเขากำลังไปดูที่เกิดเหตุ โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งตกลงมาใส่รถส่งของ ทีแรกก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเหตุฆ่าตัวตายธรรมดา แต่พระเอกก็เห็นความผิดปกติบางอย่าง เขาจึงรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เกิดเหตุ แต่รถมันได้ไหลมาจากตึกตึกหนึ่งที่เป็นที่เกิดเหตุที่แท้จริง ตัดภาพเข้าไปในตึกนั้น มีชายหนุ่มกับหญิงแก่คนหนึ่งกำลังจะรอขึ้นลิฟต์ แต่ในลิฟต์มีคนเยอะแล้ว พวกเขาจึงจะรอรอบต่อไป แล้วประตูลิฟต์ด้านหลังของเขาก็เปิดขึ้น พวกเขาจึงตัดสินใจใช้ลิฟต์นั้น และยามคนหนึ่งก็ตามขึ้นมาบนลิฟต์ด้วย ปกติยามคนนี้เขาจะขึ้นบันไดเพื่อออกกำลังกาย แต่วันนี้เขาต้องขึ้นไปส่งเอกสารที่ชั้น 39 เพื่อนร่วมงานของเขาจึงสั่งให้เขาใช้ลิฟต์ และก็ได้มีสาวสวยคนขึ้นมาบนลิฟต์ด้วย ก่อนที่ประตูจะปิดก็ได้มีชายหนุ่มอีกคนขึ้นมาบนลิฟต์ แล้วพวกเขาก็ได้ใช้ลิฟต์ขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ผมขอแนะนำตัวละครก่อนนะครับ ชายผิวสีคนนี้ผมจะเรียกเขาว่ายาม ส่วนผู้หญิงแก่คนนี้ผมจะเรียกเขาว่าหญิงแก่ ส่วนผู้ชายคนนี้ผมจะเรียกเขาว่าหนุ่มหัวหยิกนะครับ ส่วนสาวสวยคนนี้ผมก็จะเรียกเขาว่าสาวสวย และผู้ชายที่เข้ามาเป็นคนสุดท้าย ผมขอเรียกเขาว่าหนุ่มหล่อนะครับ ระหว่างที่พวกเขากำลังขึ้นลิฟต์อยู่ หนุ่มหัวหยิกเขาได้แอบมองก้นของสาวสวย แต่หญิงแก่เธอก็ได้เห็น เขาจึงหยุดมอง และอยู่ดีๆ ลิฟต์ที่พวกเขาขึ้นมา ก็ได้กระตุกก่อนที่มันจะค้าง ทางรปภ.2 คนที่กำลังดูกล้องอยู่ก็ได้เห็นเหตุการณ์ ผมขอเรียกรปภ.หัวขาวว่าหัวหน้ารปภ.ส่วนอีกคนผมขอเรียกเขาว่ารปภ.หนุ่มแล้วกันนะครับ เมื่อพวกเขารู้แล้วว่าลิฟต์มันค้าง เขาจึงสั่งให้เดอะไวท์ช่างซ่อมประจำตึกขึ้นไปดูลิฟต์ข้างบน ส่วนภายในลิฟต์คนทั้ง5คนก็เริ่มตื่นตระหนก โดยหญิงแก่ก็แต่ถามยามว่ามีเครื่องมืออะไรไหม มีวอลหรือเปล่า หรือว่าลิฟต์จะตกไหม ซึ่งยามคนนั้นก็ได้ตอบมาว่าเขาไม่ใช่ช่าง และเขาก็เพิ่งมาทำงานที่นี่ และขอให้เธอหยุดพูดสักที แล้วรปภ.ที่ดูกล้องก็ได้ติดต่อเข้ามาจากทางช่องสื่อสารภายในลิฟต์ โดยบอกพวกเขาว่าเขาเห็นเหตุการณ์แล้ว และกำลังส่งช่างขึ้นไปแก้ไข ขอให้พวกเขาใจเย็นและรอก่อน แต่เมื่อพวกเขาจะติดต่อกลับทางรปภ.ก็ไม่ได้ยินเสียงพวกเขา ดูเหมือนว่าเครื่องสื่อสารภายในลิฟต์จะมีเพียงแค่ลำโพงไม่ได้มีไมค์ที่เอาไว้ให้พวกเขาพูด ยามเขาจึงลองใช้โทรศัพท์เพื่อจะติดต่อหาเจ้านาย แต่ว่าภายในลิฟต์ก็ไม่มีสัญญาณ ส่วนหนุ่มหล่อเขาก็บอกว่าเขากำลังรีบไปทำธุระ หนุ่มหัวหยิกเมื่อเห็นว่าสถานการณ์กำลังตึงเครียด เขาจึงพยายามชวนทุกคนคุยและร้องเพลง แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะรำคาญที่เขาทำมากกว่า ซึ่งยามดูเหมือนว่าเขาจะมีอาการกลัวมากกว่าใคร เมื่อเดอะไวท์เขาขึ้นไปดูที่แผงวงจร ก็พบว่ามันไม่มีอาการผิดปกติ เขาจึงจะลองดับไฟภายในลิฟต์เผื่อว่ามันจะกลับมาใช้ได้ หัวหน้ารปภ.เขาจึงแจ้งคนที่อยู่ภายในลิฟต์ก่อนที่เขาจะดับไฟ เมื่อไฟดับก็ได้มีเสียงของหญิงแก่ร้องขึ้นมา และเมื่อไฟมาพวกเขาก็ได้เห็นว่ายามพยายามจะจับตัวหญิงแก่ ยามเขาจึงอธิบายว่าเขาเป็นโรคกลัวที่แคบ เพราะสมัยเด็กเขาเคยถูกจับขังไว้ท้ายรถหนุ่มหล่อเขาจึงเปิดหลังคาลิฟต์เพื่อให้มีอากาศเข้า และให้ยามไปยืนตรงนั้นเพื่อที่เขาจะได้รู้สึกดีขึ้น ส่วนเดอะไวท์เมื่อเขาเห็นว่าไม่ได้ผล เขาจึงจะลงไปดูที่ไฟหลักชั้นใต้ดิน ส่วนภายในลิฟต์หนุ่มหัวหยิกก็เริ่มพูดมาก จนทุกคนรู้สึกรำคาญ และสาวสวยก็ได้โวยวายขึ้น โดยเธอบอกว่ามีคนจับก้นเธอ และผู้ต้องสงสัยก็คือหนุ่มหัวหยิกที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอ และไฟในลิฟต์ก็เริ่มกระพริบเหมือนกับกำลังจะดับ ส่วนเดอะไวท์เมื่อเขาลงไปดูด้านล่างก็ไม่พบความผิดปกติอะไร เขาจึงคิดออกอยู่ทางเดียว คือหย่อนตัวเขาลงไปบนลิฟต์เพื่อที่จะลงไปรีเซ็ตระบบ แล้วไฟในลิฟต์ก็ดับลง แล้วก็มีเสียงประหลาดดังขึ้น ก่อนที่จะมีเสียงร้องของสาวสวยเหมือนกับว่าเธอถูกทำร้าย เมื่อไฟมาก็พบสาวสวยนอนคว่ำหน้าอยู่กับพื้น เมื่อพยุงเธอขึ้นมา ก็พบว่าด้านหลังของเธอมีบาดแผลอยู่ โดยเธอบอกว่าเหมือนมีตัวอะไรมากัดเธอ และทุกคนก็ได้สังเกตเห็นเลือดที่อยู่บนตัวของหนุ่มหัวหยิก เขาจึงอธิบายว่าสาวสวยล้มใส่เขา แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่เชื่อที่เขาพูด รปภ.ที่ได้เห็นทุกอย่างผ่านกล้อง เมื่อเขาเห็นว่ามีคนถูกทำร้าย เขาจึงได้แจ้งตำรวจ ตัดภาพมาที่พระเอกของเรา ซึ่งเขากำลังสืบคดีอยู่ที่หน้าตึกนั้นพอดี ก็ได้มีวอบอกให้เขาเข้าไปดูสถานการณ์ภายในตึก ส่วนรปภ.หนุ่มเขาก็ได้ย้อนดูเทปในกล้อง และพบอะไรบางอย่าง ซึ่งมันดูเหมือนเป็นหน้าคน แต่หัวหน้าของเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ และพระเอกก็ได้เข้ามาหาพวกเขา พวกเขาได้เล่าสถานการณ์ทั้งหมดให้พระเอกฟัง เมื่อพระเอกรู้เรื่องทั้งหมด เขาก็ได้วอไปบอกคนในลิฟต์ว่าเขาเป็นตำรวจ และกำลังพยายามที่จะช่วยพวกเขาออกมา เมื่อเขาพูดเสร็จ เขาก็สั่งให้ตามพนักงานของบริษัทลิฟต์นี้มา รวมทั้งทีมดับเพลิงด้วย และเขาก็พยายามจะหาข้อมูลว่ามีใครบ้างที่ติดอยู่ในลิฟต์ โดยเริ่มจากยามที่เขาทำงานที่นี่ก่อน ทำให้รู้ว่าเขาชื่อเบน แต่หัวหน้ารปภ.ก็ไม่ได้รู้จักอะไรเขามาก เนื่องจากเขาเพิ่งเริ่มทำงานเมื่อวาน พระเอกเขาจึงบอกให้คู่หูของเขาไปค้นข้อมูลของยามคนนี้ และได้ถามถึงคนอื่นๆที่อยู่ในลิฟต์ ซึ่งก็ไม่มีใครรู้จัก4คนที่เหลือเลย พระเอกเขาจึงบอกให้คนในลิฟต์โชว์ใบขับขี่ของตัวเองหน้ากล้อง แต่ว่ากล้องมีคุณภาพที่ต่ำมาก ทำให้เขาอ่านตัวหนังสือไม่ออก เขาจึงไปเช็คกับใบเซ็นชื่อเข้าตึก เพื่อดูว่าพวกเขาเป็นใคร ขณะเดียวกันไฟในลิฟต์ก็เริ่มกระพริบอีกครั้ง ทุกคนในลิฟต์เริ่มกังวลโดยเฉพาะสาวสวย เธอได้เห็นภาพหลอนเป็นทุกคนตายในลิฟต์ แล้วไฟก็ได้ดับลง ทันใดนั้นเองก็มีเสียงกระจกแตก เมื่อไฟมาก็พบว่าหนุ่มหัวหยิกถูกฆ่าตายแล้วด้วยเศษกระจก ทุกคนเริ่มหวาดกลัวแล้วก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น รวมทั้งพระเอกของเราที่ได้เข้ามาดูกล้องวงจรปิด เขาจึงบอกให้ทุกคนในลิฟต์ใจเย็น แล้วรปภ.หนุ่มเขาก็ได้เล่าเรื่องที่แม่ของเขาเคยเล่าให้เขาฟัง ถึงการประชุมปีศาจและบอกว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่พระเอกกับคนอื่นๆก็ไม่เชื่อ เพราะพวกเขามองว่ามันไร้สาระ ก่อนที่พระเอกจะย้อนดูกล้องวงจรปิด คู่หูของเขาก็ได้รายงานเรื่องยามที่ติดอยู่ในลิฟต์ว่าเขาเคยมีประวัติการทำร้ายร่างกายคนอื่นจำนวนมาก และบางคนก็มีสภาพปางตาย และเขาก็ได้รับรายงานอีกว่าบริษัทลิฟต์ปิดตัวลงไปแล้ว รวมทั้งหน่วยดับเพลิงก็ได้มาถึงแล้วด้วยเมื่อเขามองไปที่ร่างของหนุ่มผมหยิกเขาก็เห็นเอกสารบางอย่างโผล่ออกมาจากกระเป๋าชายคนนั้นเขาจึงให้คนในลิฟต์หยิบเอกสารนั้นแล้วก็โชว์ให้กล้องดูซึ่งเอกสารนั้นก็เป็นของบริษัทบริษัทหนึ่งที่ตั้งอยู่บนตึกนี้เขาจึงจะขึ้นไปตรวจสอบที่บริษัทของชายคนนี้ขณะเดียวกันพวกหน่วยดับเพลิงก็พยายามที่จะเปิดประตูลิฟต์แต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถเปิดได้ส่วนภายในลิฟต์หนุ่มหล่อเขาจะปีนขึ้นไปดูบนลิฟต์เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นช่างและอาจจะซ่อมมันได้แต่อยู่ดีสาวสวยเธอก็ตะโกนขึ้นมาบอกว่าเขากำลังจะหนียามจึงได้ลากเขาลงมาและปิดประตูข้างบนลิฟต์ดูเหมือนว่าในลิฟต์จะไม่มีใครเชื่อใจใครแล้วส่วนพระเอกของเราก็ได้ไปสอบถามพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทของหนุ่มหัวหยิกทำให้รู้ว่าหนุ่มหัวหยิกเขาเป็นนักต้มตุ๋นที่มีผู้เสียหายมากมายเขาจึงได้ขอรายชื่อของผู้เสียหายเพื่อมาตรวจสอบดูว่ามีใครบ้างที่อยู่ในลิฟต์กับเขาส่วนภายในลิฟต์หนุ่มหล่อเห็นว่าทุกคนไม่ไว้ใจเขาเขาจึงเสนอที่จะผลัดกันค้นตัวส่วนพระเอกก็ได้กลับมาที่ห้องของรปภ.แล้วรปภ.หนุ่มก็ได้ให้เขาดูใบหน้าที่เขาเห็นและพยายามที่จะพูดให้พระเอกเชื่อพระเอกเขาจึงหยิบคูปองล้างรถที่อยู่ในกระเป๋าของเขาให้รปภ.หนุ่มดูโดยที่ด้านหลังของคูปองมันเขียนคำว่าขอโทษเอาไว้โดยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คนชนและหนีลูกเมียเขาทิ้งเอาไว้เมื่อ5 ปีก่อนเพราะฉะนั้นเขาไม่เชื่อเรื่องปีศาจแต่เขาเชื่อว่าคนเรามันเลวเองได้และเมื่อเขาย้อนกล้องดูไปเรื่อยๆก็พบความผิดปกติบางอย่างตอนที่สาวสวยเธอโวยวายว่ามีคนจับก้นเธอแต่ในกล้องวงจรปิดไม่มีใครเลยที่จับก้นเธอเหมือนกับว่าเธอโวยวายขึ้นมาเองพระเอกจึงคิดว่าเธอโกหกด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างและเมื่อเห็นว่าตอนนี้คนในลิฟต์กำลังค้นตัวกันเขาจึงสั่งให้หยุดส่วนเดอะไวท์เขากำลังหย่อนตัวเองลงไปที่ลิฟต์เพื่อหาทางซ่อมขณะเดียวกันในลิฟต์หญิงแก่กับยามก็ได้มีปากเสียงกันจนหญิงแก่เธอหยิบสเปรย์พริกไทยออกมาขู่คนในลิฟต์พยายามห้ามเธอเพราะถ้าฉีดในที่แคบๆพวกเขาก็จะโดนไปด้วยแต่หญิงแก่เธอไม่ฟังและฉีดสเปรย์พริกไทยแต่โชคยังดีที่สเปรย์พริกไทยนั้นหมดอายุมันจึงไม่สามารถใช้งานได้ยามเขาได้โมโหเธอมากรปภ.ที่ดูเหตุการณ์จากกล้องอยู่นั้นจึงได้วอไปหาเดอะไวท์เพื่อที่จะให้เขารีบลงไปที่ลิฟต์แต่เดอะไวท์เขาไม่สามารถรับวอได้เนื่องจากมือของเขาไม่ว่างแต่หัวหน้ารปภ.เขายังเซาซีให้เดอะไวท์รับอยู่ได้เขาจึงได้เอื้อมมือไปหยิบวอจนทำให้เขาพลาดและตกลงมาคนในลิฟต์ต่างได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงมาจนทำให้หลอดไฟในลิฟต์มันร่วงลงมาด้วยก่อนที่หนุ่มหล่อเขาจะเก็บคืนที่เดิมและสักพักก็มีเลือดไหลลงมาที่ลิฟต์พวกเขาพยายามปีนขึ้นไปดูแต่ร่างของเดอะไวท์ก็ทับประตูอยู่ส่วนรปภ.เมื่อเขาติดต่อเดอะไวท์ไม่ได้และเห็นว่าผู้คนในลิฟต์มีอาการแปลกๆพระเอกเขาจึงรีบขึ้นไปดูบนด่านฟ้าและก็ได้เห็นร่างของเดอะไวท์ที่ตกลงไปเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นพระเอกเขาจึงสั่งให้หน่วยดับเพลิงเจาะกำแพงเข้าไปหลังจากนั้นเขาก็กลับมาย้อนดูกล้องวงจรปิดตอนที่คนในลิฟต์กำลังเข้ามาที่ตึกแล้วเขาก็เห็นว่าหญิงแก่ตอนที่เข้ามาในตึกได้ทำการขโมยของทำให้พระเอกเริ่มสงสัยคนที่อยู่ในลิฟต์เพราะแลทุกคนจะไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์อย่างที่เขาคิดโดยยามเป็นอันธพาลหนุ่มหัวหยิกเป็นนักต้มตุ๋นหญิงแก่เป็นหัวขโมยและสาวสวยเธอเป็นคนโกหกมีเพียงหนุ่มหล่อเท่านั้นที่เขายังไม่เห็นภาพตอนที่เดินเข้ามาพวกเขาจึงได้ย้อนดูกล้องกันอีกแล้วก็พบตอนที่หนุ่มหล่อเขากำลังเดินเข้ามาแต่ว่าตอนที่หนุ่มหล่อเขาเข้ามาเขาถือกระเป๋าใบหนึ่งเข้ามาด้วย แต่ตอนนี้กระเป๋าใบนั้นไม่อยู่แล้ว พระเอกเขาจึงจะลงไปดู แต่ทันใดนั้นไฟในลิฟต์ก็เริ่มกระพริบและดับลง ยามเขาได้ใช้ไม้ขีดจุดขึ้นมา แต่แค่แป๊บเดียวมันก็ดับลง และเมื่อไฟมาก็พบว่าหญิงแก่ผูกคอตายอยู่ในลิฟต์ด้วยสายไฟของหลอดไฟภายในลิฟต์ ตอนนี้คนที่เหลืออยู่ในลิฟต์ต่างก็หวาดกลัว ส่วนพระเอกก็ได้แต่งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หัวหน้ารปภ.ถูกสั่งให้ไปปิดวาล์วน้ำที่ชั้นใต้ดิน เนื่องจากหน่วยดับเพลิงกำลังจะเจาะกำแพงเข้าไป ส่วนภายในลิฟต์หนุ่มหล่อกับยามก็ช่วยกันพาร่างหญิงแก่ลงมา แต่ว่าทั้งคู่ก็ต่างระแวงกันและกัน ส่วนพระเอกก็ได้ลงมาตามหากระเป๋าของหนุ่มหล่อ และพบว่ามันถูกซ่อนอยู่ในห้องน้ำ เมื่อเขาเปิดดูก็พบว่าข้างในมีแต่อุปกรณ์ช่าง ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าหนุ่มหล่อเอาของแบบนี้เข้ามาทำไม ส่วนภายในลิฟต์ยามกับสาวสวยก็ได้แนะนำตัวกันทำให้รู้ว่าเธอชื่อว่าซาร่า แต่เมื่อหนุ่มหล่อจะขอจับมือด้วย เธอกลับเลือกที่จะไม่จับ ดูเหมือนว่าเธอจะสงสัยในตัวของหนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อเริ่มไม่พอใจ เขาจึงได้ถามถึงอาการกลัวที่แคบของยาม ทั้งคู่จึงได้มีปากเสียงกัน และเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้น แต่สาวสวยแทนที่เธอจะห้าม เธอกลับเชียร์และยุยงให้ยามฆ่าหนุ่มหล่อซะ แต่โชคดีที่พระเอกเขากลับมาทัน จึงสั่งให้ทุกคนหยุดและเอามือไว้ที่ผนัง ตอนนี้พระเอกเขารู้สึกเหมือนมืดแปดด้าน เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงได้หันไปถามรปภ.หนุ่ม ว่าตอนจบของนิทานที่แม่เขาเล่าให้ฟังมันเป็นยังไง รปภ.หนุ่มเขาตอบว่าทุกคนตายหมดทันใดนั้นเองคู่หูของเขาก็ได้เข้ามารายงานว่าเขาพบข้อมูลของสาวสวยแล้ว เธอเองก็มีประวัติอาชญากรรม โดยการที่แบล็กเมย์เศรษฐีที่เธอไปแต่งงานด้วย และรู้ว่าวันนี้เธอจะมาพบทนายคนหนึ่งที่ตึกนี้ พระเอกเขาจึงลงไปชั้นล่างเพื่อคุยกับทนาย เมื่อได้คุยกันทำให้รู้ว่าเธอกำลังมีปัญหากับสามีคนปัจจุบันของเธออยู่ และสามีของเธอก็เป็นเจ้าของของบริษัทที่ยามเขาทำงานอยู่ เขาจึงคิดว่ายามอาจจะถูกสั่งมาเพื่อให้ฆ่าสาวสวย ส่วนศพอื่นๆทำเพื่ออำพรางคดี แต่ยังไม่ทันที่เขาจะกลับขึ้นไป หัวหน้ารปภ.เขาได้เดินขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน และล้มลงตายต่อหน้าเขา ดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่งถูกไฟช็อตมา ส่วนภายในลิฟต์หนุ่มหล่อเขาได้มีปากเสียงกับสาวสวย เรื่องที่เธอพยายามยุให้ยามฆ่าเขา และไฟก็เริ่มกระพริบอีกครั้ง ยามเขาจึงบอกให้สาวสวยมาอยู่ข้างๆเขา เพื่อที่เขาจะได้ปกป้องเธอ ส่วนพระเอกที่เขากลับมาเห็นเหตุการณ์พอดี เขาก็ได้สั่งให้ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมา และเอาไฟส่องไปที่หน้าของอีกฝ่าย แต่อยู่ดีๆมือถือของทุกคนก็เหมือนถูกดึงออกจากมือ และไฟในลิฟต์ก็ได้ดับลง เมื่อไฟติดขึ้นก็พบว่ายามเขาถูกฆ่าตายแล้ว ตอนนี้ในลิฟต์จึงเหลือแค่สาวสวยกับหนุ่มหล่อ พวกเขาทั้งคู่ต่างคิดว่าอีกฝ่ายคือฆาตกร และได้หยิบเศษกระจกมาเพื่อใช้เป็นอาวุธป้องกันตัว พระเอกจึงได้รีบวอไปแจ้งหน่วยดับเพลิงให้รีบเจาะกำแพงเข้ามา แต่กำแพงของตึกนี้ก็ดูเหมือนว่าจะหนาเป็นพิเศษ เขาจึงได้หันไปถามยามหนุ่ม ว่าตามเรื่องเล่าของเขาจะมีวิธีไหนที่พอช่วยพวกนี้ได้ ยามหนุ่มบอกว่ามันเป็นไปได้ยาก เพราะเขาไม่สามารถทำให้สองคนนั้นมองเห็นตัวของตัวเอง และเพราะคำโกหกที่พวกเขาใช้หลอกตัวเอง มันทำให้เรารู้จักพวกเขาในแบบนั้น พระเอกเขาจึงได้วอเข้าไปหาคนในลิฟต์และได้เล่าเรื่องความผิดพลาดของตัวเอง ที่เขาเลือกที่จะทำลายชีวิตของเขาและตัวของเขาเองด้วยแอลกอฮอล์ แต่แล้วเขาก็พบความจริง ว่าสิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตเขาได้ไม่ใช่เหล้าแต่เป็นการที่เขายอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นและรับผิดชอบมันและเขาก็ขอให้ทั้งคู่วางกระจกลงทั้งคู่ก็ยอมทำตามแต่โดยดีแต่สาวสวยเธอก็ได้แอบเก็บเศษกระจกอันหนึ่งไว้ที่กระเป๋ากางเกงของเธอแต่แล้วไฟในลิฟต์ก็กระพริบอีกครั้งหนุ่มหล่อเขาจึงหยิบมือถือและส่องไปที่หน้าของสาวสวยส่วนสาวสวยเองเธอก็เอื้อมมือไปหยิบเศษกระจกที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงของเธอแต่แล้วก็มีอะไรบางอย่างปัดมือถือของหนุ่มหล่อตกลงไปและไฟในลิฟต์ก็ได้ดับลงเมื่อไฟมาก็พบว่าสาวสวยเธอถูกแทงด้วยเศษกระจกแต่เธอยังไม่ตายหนุ่มหล่อเขาจึงพยายามเข้าไปช่วยและแฟนของหนุ่มหล่อก็ได้เข้ามาหาพระเอกและบอกกับพระเอกว่าหนุ่มหล่อสั่งให้เธอมาเอาเครื่องมือช่างของเขาเพราะเขาไม่อยากเอามันติดตัวเข้าไปตอนที่ไปสัมภาษณ์งานและทำให้รู้ว่าหนุ่มหล่อเขามีชื่อว่าโทนี่เจนคาวสกี้ซึ่งเจนคาวสกี้พระเอกเขาได้เข้าใจว่าเป็นชื่อของหญิงแก่มาตลอดทำให้รู้แล้วว่าตอนนี้คนที่อยู่ในลิฟต์และไม่ได้เซ็นชื่อก็มีเพียงแค่หญิงแก่และภายในลิฟต์ขณะที่หนุ่มหล่อพยายามจะช่วยสาวสวยหญิงแก่เธอก็ได้ลุกขึ้นมาดวงตาของเธอดำสนิททำให้รู้แล้วว่าเธอคือปีศาจที่แปลงกายเข้ามาเธอได้ถามหนุ่มหล่อว่าเขาพร้อมหรือยังก่อนที่จะมีภาพย้อนอดีตของหนุ่มหล่อเมื่อ5 ปีที่แล้วเขาได้เมาและขับรถจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุไปชนเข้ากับรถอีกคันหนึ่งซึ่งในรถคันนั้นก็มีคนเป็นแม่กับลูกชายของเธออยู่ทั้งคู่ได้เสียชีวิตลงตัวของหนุ่มหล่อเขาได้กลัวมากเขาจึงเขียนคำว่าขอโทษไว้ที่หลังคูปองล้างรถและทิ้งไว้ก่อนที่เขาจะหนีมาเมื่อหนุ่มหล่อเขาคิดได้อย่างนั้นเขาจึงพยายามต่อรองให้เอาตัวเขาไปเพื่อแลกกับชีวิตของสาวสวยแต่ปีศาจเองก็บอกว่าไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อรองและลิฟต์ก็ได้ตกลงมาเนื่องจากหน่วยดับเพลิงได้เจาะกำแพงจนทะลุทำให้ศพของเดอะไวท์ทะลุหลังคาลิฟต์ลงมาและวอของเขาก็ได้ตกลงมาที่ลิฟต์หนุ่มหล่อเขาจึงได้หยิบวอขึ้นมาและสารภาพผิดทุกอย่างว่าเขาเคยขับรถชนแม่ลูกคู่หนึ่งตายเมื่อ5 ปีที่แล้วและตัวเขายังไม่เคยได้ชดใช้ความผิดและเขาก็ได้พูดว่าขอโทษอีกครั้งพระเอกที่ได้ยินดังนั้นเขาก็อึ้งกับสิ่งที่เขาได้ฟังเพราะหนุ่มหล่อคือคนที่เขาตามหามาตลอด5 ปีส่วนปีศาจเมื่อมันได้ยินดังนั้นมันก็หยุดนิ่งไปพักหนึ่งก่อนที่มันจะพูดว่ามันเสียดายที่ไม่ได้ตัวเขาไปแล้วไฟก็ได้ดับลงอีกครั้งและเมื่อไฟมาหน่วยดับเพลิงเขาก็สามารถเปิดประตูลิฟต์ได้พระเอกได้รีบเข้ามาดูแต่ก็ไม่พบปีศาจที่อยู่ในร่างหญิงแก่แล้วในลิฟต์มีเพียงหนุ่มหล่อและร่างคนตายทั้ง3คนเมื่อช่วยเขาและศพทั้ง3ออกมาได้พระเอกก็จะนำตัวหนุ่มหล่อไปที่สน.ระหว่างทางพระเอกเขาก็ได้บอกกับหนุ่มหล่อว่าเขาคือสามีและพ่อของรถที่ถูกหนุ่มหล่อชนและเขารอโอกาสนี้มา5 ปีสิ่งที่เขาอยากทำคือบอกหนุ่มหล่อว่าเขาอภัยให้แล้วหนังก็จบขอสรุปสั้นๆนะครับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นปีศาจที่จัดฉากทุกอย่างขึ้นมาไม่ว่าจะเรื่องที่คนกระโดดตึกลงมาและพระเอกต้องมาสืบคดีที่ตึกนั้นหรือเรื่องที่คนทั้ง5คนต้องเข้าไปติดอยู่ในลิฟต์คือปีศาจมันจัดฉากขึ้นมาเพื่อที่จะลงโทษคนบาปส่วนสาเหตุที่มันไม่ฆ่าหนุ่มหล่อเพราะว่าเมื่อพระเอกเขารู้ความจริงเขาก็ไม่ได้โกรธแค้นแถมยังอภัยให้หนุ่มหล่อปีศาจมันถึงยอมปล่อยตัวเขามาเพราะถ้าลองคิดดู ดีๆแล้วหนุ่มหัวหยิกคนแรกที่ตายเขาเป็นนักต้มตุ๋นแล้วก็มีคนแค้นจนไปฟ้องเขาเยอะแยะส่วนยามเขาก็เคยทำร้ายคนจนปางตายคนที่โดนยามทำร้ายก็คงไม่อภัยให้ยามหรอกส่วนสาวสวยเธอก็แบล็กเมย์แฟนเก่าของเธอมา3คนและคนล่าสุดเธอก็ยังทำอีกจนกระทั่งต้องจ้างทนายแสดงว่าแฟนๆเธอก็คงไม่อภัยให้เธอหรอกส่วนเดอะไวท์กับหัวหน้ารปภ.มันมีคำอธิบายไว้กลางๆเรื่องอะครับประมาณว่าผู้บริสุทธิ์ก็ต้องตายถ้าเกิดคิดจะเข้ามาขัดขวางงานของปีศาจโดยรวมผมมองว่าหนังมันน่าจะสอนให้เรารู้จักการให้อภัยเหมือนกับที่พระเอกยอมให้อภัยกับหนุ่มหล่อแต่ทำไมปีศาจไม่ยอมไปถามแฟนของพระเอกกับลูกที่ตายก็ไม่รู้แล้วทุกคนดูแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างครับคอมเมนต์ไว้ได้นะสำหรับคลิปนี้ผมเอก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ